ครับ สวัสดีครับ ผมอุดร ออลสันนะครับ ผมและครอบครัวใช้ชีวิตในหัวหินกว่า ยี่สิบ กว่าปีแล้ว ผมตัดสินใจ ที่จะใช้ชีวิต ส่วนที่เหลือ อยู่กับเมืองหัวหิน หัวหินให้อะไรกับผมเยอะมาก ในฐานะที่เราเป็นนักธุรกิจและประสบความสำเร็จในเมืองหัวหิน จากประสบการณ์ที่ผมได้มีโอกาส ไปเดินทางไปทั่วโลก ผมเห็นความเจริญ ความรุ่งเรือง เอารูปแบบของการพัฒนาเมืองต่างๆ เอามาปรับใช้กับเมืองหัวหินได้จริงๆ วันนี้เราอยากเห็นหัวหินมีการเปลี่ยนแปลงไปสู่การพัฒนาที่ดีขึ้น หัวหินเรามีเสน่ห์มาก หัวหินเรามีศักยภาพมาก และสามารถที่จะเป็นหนึ่งในสิบของเมืองที่น่าเที่ยว และเราก็เชื่อว่าเราทำได้และทำได้จริงๆ มันถึงเวลาแล้วครับ ที่เราจะดึงศักยภาพของเมืองหัวหิน มาพัฒนาเมืองหัวหินอย่างจริงๆจังๆ และผมก็พร้อมครับ ที่จะดึงศักยภาพของเมืองหัวหิน ให้มันเกิดผลลัพธ์ที่ดีที่สุด เพื่อพี่น้องชาวหัวหินทุกคน ถึงแม้ผมจะไม่ใช่ลูกเกิด แต่ผมอยากให้หัวหินเกิดการเปลี่ยนแปลงจริงๆ และผมก็เชื่อว่าผมมีศักยภาพเพียงพอที่จะขับเคลื่อนหัวหินไปสู่สิ่งที่ดีกว่า ผมอยากให้พี่น้องประชาชนให้โอกาสผม และให้ผมได้มีโอกาสตอบแทนหัวหินสักครั้งเถอะครับ ผมอยากให้ประชาชนชาวหัวหินให้โอกาสผมพิสูจน์ความสามารถ พิสูจน์ศักยภาพ และพิสูจน์ความรักที่ผมมีกับเมืองหัวหิน เพราะผมรักหัวหินเหมือนที่คนหัวหินรักหัวหินเช่นกันครับ ผมไม่อยากให้การเมืองเป็นหน้าที่ของนักการเมือง ผมอยากให้การเมืองเป็นหน้าที่ของทุกๆคน การเมืองของผมมันคือเสียงสะท้อนจากพี่น้องประชาชน และผมมองว่าเราจะได้รับโอกาสจากท่าน แล้วหัวหินจะเปลี่ยนแปลงอย่างแน่นอนครับ